ำขอแล้วกัน และแฟนๆ สนวนนอกทุกท่าน
จุงกะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ting Narong Channel ครับ วันนี้มาอีกแล้วครับ <laughs> มาชวนสำราญอินดี้ไปดูหนังกลางแปลงอีกแล้ว จะเป็นหน่วยอะไรโปรดติดตามชมครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC Ting Narong Channel หรือกันเลาะอีสานใต้ครับ วันนี้เราพามาเที่ยวงานวัดอีกเช่นเคยครับ ดูหนังกลางแปลงเหมือนเดิมครับ วันนี้เราพามาชมหน่วยใหญ่อีกหน่วยหนึ่งจากบุรีรัมย์ครับ ทีมงานจำปาทองภาพยนตร์ครับ ที่วัดสนวนนอกครับ อำเภอห้วยราชครับ จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม เดี๋ยวพาชมบรรยากาศด้านในครับ
รูปหล่อสนวนนอกขอมา เป็นอีกเพลงที่ชมภาพยนตร์นะครับ
Hip hop, reggae in a dancehall style. Hip hop, reggae in a dancehall style. Hip hop, reggae in a dancehall style. Hip hop.
ขอบคุณแฟนเพลงทุกท่านนะฮะขอบคุณแฟนภาพยนตร์ทุกท่านนะตามคำขอนะฮะเปิดเพลงให้ผู้วัยชนให้หนุ่มรถไถว่างั้น จบด้วยคนชายแดนก็แล้วกันกุมภานะฮะ
มีความเชื่อที่แตกต่างกันเกี่ยว
พบกับจำปาทองแน่นอน
สูคิดว่าถ้าศพเพิ่นไหม้เบิดแล้ว
ที่วัดสวายสงวนชุดใหญ่
เต็มเลย
วันนี้มาเบรกครั้งละ12ใบเท่านั้น
ใต้นั่นล่ะ
ที่สวายสงวนชุดใหญ่ไม่รู้ข้างละกี่ใบไปชมกันเองก็แล้วกัน
อีกทีหนึ่งเพื่อสิไป
ห้า
มีเสียงนำบ่วะ คันมีเสียงนี่เต็มวงเลยนะ
นี่ลือจะนับนะ
ทีมงานขอบคุณท่านเจ้าภาพทุกท่านที่ให้เกียรติจำปาทองภาพยนตร์ขอบคุณ FC ของจำปาทองทุกท่านเลย ขอบคุณมากมายเลยทีเดียวนะครับ ละแวกแถวนี้ก็อย่าลืมด้วยกันนะครับ ที่บ้านตะเสานะฮะ19-20 เมษายนเจอกันที่วัดบ้านตะเสาอำเภอห้วยราชบุรีรัมย์นะ
Wilson.
แล้วก็ 13 เมษายนละแวกแถวนี้เช่นกัน
Coming in.
ที่วัดป่าห้วยสวายนะครับตำบลสองชั้นอำเภอกระสัง
A new look.
พบกับชุดใหญ่จำปาทองนะ
Lose the election. You and I, we haven't always
ช่วงเทศกาลว่าง 15-16 2 วันเท่านั้น
Make another run at making
เจ้าภาพเลื่อนนะ
an official million.
15-16 เมษายน
And if we disagree on how to manage this situation, then what happens?
Work with me, Sam.
ใหม่เยี่ยมล่าสุดจากจำปาทองภาพยนตร์กัปตันอเมริกาภาค4ตัวอย่างบางตอนนะ จำปาทองพูดได้เต็มปากนะ เจ้าแรกเจ้าเดียวในบุรีรัมย์ แม่ค้าไม่ต้องบังไฟนะ
Sir, your inner circle's been compromised. Either you can't see that, or you don't want to.
ไม่เบียดเบียนไฟแม่ค้า
Global power is shifting. You're just a pawn.
ก็ขออภัยคอเครื่องเสียงด้วยกันเลยกัน
You may be Captain America, but you're not Steve Rogers.
อาจไม่สะใจวันนี้นะครับ เพราะว่ามีใบแจ้งความ 11 ฉบับวันนี้นะ ตำรวจมาให้ปิดลดเสียง เราก็ลดเสียงตามหน้าที่นะฮะ ขอบคุณ FC อำเภอกระสังด้วยกันแล้วกัน 10 11 12 เมษายนนะฮะ อยู่ที่อำเภอกระสัง 3 คืน แล้วก็ 13 เมษาก็อยู่กระสังเช่นกัน บะโตนาโรซีแถวกระสังหัว คนสวยที่ยกนิ้วให้นะครับ
ขอรบกวนเวลา
อ๋อนะ
น้อยนะครับ
เลิกไปได้กรอยพระ
พวกท่านส่งมาให้หมดครับ
เลิกแต่มีไดไปได้ไวซอกแพะ
คนจำชื่อมันได้มากกว่านั้น
แซวกันเล่นนะครับ
เป็นดาราหน้าหนึ่งบนหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ ข่าวประโคม
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Ting Narong Channel แล้วครับหรือกระเลาะอีสานใต้ด้วยนะครับ ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจ FC ด้วยนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ จุงกะ bye bye